สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ ผมก็เดินทางมาถึง วังน้อยนะครับ วังน้อยครับท่านผู้ชม รถติดครับ มันติดที่ยังวะ ซ่อมถนนหรือเปล่า รถติดครับขาออกนะครับขาออกอ่า ไปสระบุรีนะครับรถติด การจราจรก็ไอการจราจรก็เคลื่อนตัวได้นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับค่อยๆไล่ไป นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ได้เบรก ติดมาได้พักหนึ่งพักใหญ่แล้วล่ะครับ ผมก็ เพิ่งจะมาทำตรงสะพานเกียกม้าพอดี นะครับนี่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 น่าจะเห็นต้นตอแล้วครับ มาดูกันว่าติดอะไร โอ้ก่อสร้างจริงๆด้วยท่านผู้ชมแนะนำให้ออกคู่ขนานนะครับ สำหรับผู้ใดกำลังมานะครับ พี่น้องเขา ออกคู่ขนานเด้อนะครับ เพราะว่า เขตก่อสร้างนี่ครับอยู่เกียกม้าพอดี นะครับนี่ ตอนเย็นๆนี้ยิ่งติดเลยล่ะ ขนาด ตะเวนกับซ้ำนี่แหละ นะครับ แนะนำให้ออกคู่ขนานเลยครับ เฮ็ดนี่หยัง งานก่อสร้างนะครับ น่าจะซ่อมถนนนี่ล่ะเนาะ กำลังจะซ่อมนะครับ คาดว่าอีกจักหนึ่งอาทิตย์น่าจะเป็น อ่าน่าจะเทใหม่ เหมือนแต่ฝั่งกับเหมือนกับฝั่งนู้นนะครับเหมือนกับขาเข้า โอ้ยอยากนอนเถอะวะ แม่นบ่ล่ะ คือมันเป็นหยัง คือรถจอดหลายแท้ท่านผู้ชม
รถเอาของมาเท
เท่เลย
เอ๊ะ
โอ้เลยเท่รถรถเบาวะนี่เออรถรถเบาคือรถหนักวะ รถหนักวะ
หนึ่งสอง
โอ้สีแดงแต่คันงามๆเลยวะ ว่าเขาเจ้ามาถ่าเอาอั่นเขาเจ้ากัดถนนออกว่า กัดถนนเรามันแล่นใส่รถ แล่นใส่รถดำเอื้อนอิหยังล่ะ ปลาคือยาวเลยวะ ไปเรียนทั้งใส่เลยหมดเลยแต่ว่านี่ เห็ดเลนกลางครับเนี่ยเด้อนะครับเนาะ เลนกลางนี่ช่วงนี้เป็นหนัก กันไส้แท้ๆว่าเป็นหยังนะครับ ถ้า เลนขวาก็ว่าเป็นหยังนะครับ เลนกลางเนี่ยหลุมมันไหลอ่ะ เอ้า เดี๋ยวมันต่ำกว่าบนรถกันนี่ก็ได้ โอ้โหใครบอกไม่เป็นอะไรนี่นะครับสาเหตุ นี่ เขาเจ้ามาเอาอันนี้อีหลีเห็นว่ากันเดากันนะ เขาเจ้ามาเอาเนี่ยให้มาเอากัดถนนออก เนี่ยนะ แล้วก็ไปโตถ่าโต้งเอางั้นคอยเลียนไปแดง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 ไป เนี่ยนะ อันนี้พักพักเที่ยง อ่าแล้วก็มีขั้นหนึ่งตัวตอนหน้า สบายเลย เอาผมรถเปล่านะครับไม่ได้เข้าแต่ช่างที่จริงถ้าเข้าแต่ช่างก็ต้องเข้าจากตรงนี้นะครับ ไปหอดพุทธมันมีมองเขาเลยพี่น้อง อืม ช่วงนี้งานรถดำก็เยอะนะครับช่วงหน้างาน หน้างานหน้าก่อสร้างครับช่วงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น รถดำบริษัทบริษัทก็ได้งานเยอะครับ รถดำไทยบ้านน้ำบ้านเขาก็งานก็ พอได้เรียนครับบ่หลายก็พอได้เรียนบ่ได้เซาเที่ย ได้จอดเที่ยละมือสองมือนะครับ ผู้ใดรู้จักร้านยางแถวสระบุรีนี่ถึกๆเนี่ยฮะ ยางผ้าใบไหมขอบสิบหกไหมแปดสองห้า ขอบสิบหกนะครับ แนะนำผมไหม เส้นละสองพันกว่าบาทเนี่ยนะ อยู่บ้านมีแต่เส้นละสามพันนะ ได้ไปไม่ได้ ออกขวาออกมาได้ครับ จะเฝ้ากูมานั่นก็ได้ โอ้ย เออมาไปนะเราออกให้แล้ว ใส่กับ ใส่กับเมีย เอา เขียวดวงสดใส เออ งามเลยวะ ก็ เมื่อกี้นะครับ อยู่อ่าวังน้อยนะครับ อ่าพี่น้องเฮาที่กำลังเดินทางมาที่ไปสระบุรีนะครับ หรือว่าจะกลับบ้าน มันตัวเตี้ย จังไรเลยว่ะนอนอยู่กับตัว เฮ้ย
เอาไป
ดมเอาเด้อ ตัวลูกบ่แม่นดอกตัวลูกอ่ะ <laughs>
ได้
ก็แนะนำให้วิ่งคู่ขนานมานะครับ เพื่อเอ่อช่วงเย็นมันจะรถเยอะกว่านี้นะครับ วิ่งคู่ขนานมาครับ ก็ทำคลิปแจ้งข่าวท่านผู้ชมเลยนะครับ สำหรับตอนเย็นแต่แต่ถ้าดึกๆอ่ะ มันอาจจะมีปัญหาที่ดึกๆมาแล้ว แต่แต่ทุกวันนี้ถึงดึกถึงดึกถึงบ่ดึกนะครับ รถทอเขาเหรอพี่น้อง <laughs> แต่ตอนกลางคืนจะดูบางกว่านิดนึง นะครับ ประเทศไทยนี่รวยอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง ซื้อรถเงี้ยละสองสามคัน <laughs> ซื้อเยอะครับแต่รู้ไหมว่าผมเป็นหนี้เท่าไหร่ <laughs> ผมไม่ย่านหรอกพี่น้องนะครับ มันต้องลงทุนนะครับ ด้วยความทะเยอทะยานของตัวเองนะครับ ก็คือความอยากได้อยากมีของผมนี่แหละพี่น้องนะครับ ผมก็เลยต้องจัดเองลงทุนนะครับ ก็เลยยอมเป็นหนี้นะครับ ก็ย้อนอยากมีนี่แหละ ตอนนี้ก็ อืมถึงเมืองใหม่เชียงกงวังน้อยนะครับนี่ ก็วิ่งได้อยู่ครับผมก็เรียนกลางมาอย่างเดียวเลยลูกซ้ายนอนนะครับ ไม่ได้ไปขวางผู้ใดเลย แลนไฟแลนมันเนี่ย ลูกเมียกับหัวกมาน้ำเที่ยวแรกนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวนี้เอ่อ รู้สึกว่าอยากเป็นหนี้แบบก้อนโตๆนะพี่น้อง <laughs> แต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าอยากเป็นหนี้อะไร <laughs> แต่มีความอยากแล้วแหละอยากแล้วแหละ เดี๋ยวให้มันพ้นปีนี้ไปก่อน ให้มันพ้นวิกฤตนี้ไปก่อน ให้อะไรอะไรมันเข้าที่เข้าทางจักหน่อย นะครับ ถ้าบุญพาวาสนาส่งก็น่าจะ ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อ่า <laughs> แค่กะเจ้าของอะอหย่างไฟใหม่อหย่าง โอ้นี่ครับเจ้าดี เจ้าจูดป้านนี่ เจ้าจะถมทีมั้ง พูดครับ แต่ความตั้งใจของผมก็คือผมอยากอยู่บ้านนะครับ มันมาควบคู่กันกับการอยากมีนี่แหละ อยากได้ อยากมี ก็เลย จักพี่น้องเดี๋ยวให้มันได้ก่อนยังสิเว้าดอกตอนนี้ก็แค่คิดซื่อๆดอก คิดว่าอยากได้เฉยๆนะครับอยากได้อย่างว่าที่เอาวางตรงรถรถล่องเนี่ยพี่น้องนะครับ ผมอยากได้เทรลเลอร์นะครับ อยากได้หัวลาก จักคันนะครับ แต่ อันนี้คืออยากได้ซื่อนะครับบ่ได้ว่าบ่ทันได้ว่าสิเอานะครับแค่แค่อยากเลย เพราะว่า เงินตอนนี้บ่ทันได้มีพี่น้อง <laughs> บอกตรงๆ มีอยู่แต่มันบ่พอ เออ มัน มีแนวที่ผมจะได้ใช้อยู่ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจวดอีกจะบาทก่อนนะครับ เดี๋ยวกันมีความคืบหน้าอย่างจังไหนเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ